มาครับผมสวัสดีคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการครับผมนะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Free Fire Clash Squad นะครับผมนะอันนี้คือ 4 ทีมครับผมนะที่เราคัดมาแล้วเรียบร้อยครับผมนะของไทยจะมี Attack All Around ครับผมนะมี E Arena ที่ได้แชมป์ใช่ไหมครับมี Nigma Galaxy แล้วก็ EVOS Phoenix ครับผมนะซึ่งเหมือนจะเปลี่ยนชื่อนะทุกคนนะเหมือนมา
ใครจะเหนือกว่ากัน
กับบุรีรัมย์อ่ะ
เมื่อกี้ตัวของเลกิลอส
อันนี้เราไม่ได้ตามนะฮะ
เห็นยังมีตังอยู่
ไม่รู้ว่าต้องเรียกชื่อว่ายังไงเดี๋ยวรอนักพากย์เขาพูดแล้วกันนะ
กักของ
สำหรับคู่ของ EVOS นะครับ EVOS Phoenix
แสดงว่าเขาอาจจะไม่ได้ซื้อปืนเพิ่มหรือเปล่า
นะครับ
ปกติถ้าใช้ปืน default ปกติเริ่มต้นเนี่ยส่วนใหญ่จะไปเน้น
คือชื่อย่อมันเป็นของบุรีรัมย์เว้ยชื่อหน้านะครับไม่รู้ว่าแบบ มาเฉพาะรายการนี้หรือว่ามีการแบบเปลี่ยนแปลงยังไงก็
เล่นอะไรมานะและยิ่งเป็นทีมที่คาดเดายากด้วยแต่ว่ามาเจอทีมที่มีชั้นเชิงครับอย่างแรกออราวดูซิว่าจะเป็นอย่างไรแล้วเปิดสัญญาณไปครับจับจะขึ้นไปล้วงด้านหลัง
คุณผู้ชมรู้คอมเมนต์ได้นะครับผม อันนี้ RRQ ครับผมนะครับสู้จากอินโดนีเซียครับวันนี้เจอ Attack All Around จากประเทศไทยครับ
เปิดเข้ามาก่อนเทโรดูลากขึ้นหัวไปเปิดน็อกแรกมาแบบชิวๆแล้วแต่ว่าตรงนี้เคโรตามเก็บเลกาลอสไปอาคิวเจอลูกเล่นไวเลยครับตั้งตัวแทบจะไม่ทัน
ตรงนี้จำเปิดสวยงามครับผม โอ้โหแล้วเคโลครับยิงเลยกระล็อตได้ครับ เอาแล้วครับผมมีเอเบแล้วก็วาวดูเหรอ
แล้วจู่ๆก็โดนล้อมขึ้นมาซะอย่างนั้นครับ
คนสุดท้ายครับ
ไล่มาต่อน่าจะเปิดได้ไม่ยากครับ
โอ้น่าจะรอดยากครับผมนะอย่างนี้ครับ
ในสกอร์แรกโถก็มาก่อนแต่ว่านี่จะโดนซื้อเวลามาจากเอเบไล่กันมาก่อนแล้วทัศยะตรงนี้มีโล่โอ้โหแล้วเปิดโอไรออน
โอ้เรียบร้อยให้อย่างเงี้ย 1-0จาก Attack All Around โหต่างชาติเขาก็ใช้เหมือนกันนะทุกคนนะ
ลากขึ้นมาจะได้หรือเปล่าโอ้โหและยื้อนานมากเมื่อไหร่เขาจะหมดครับโอ้โหสำหรับโอไรออน
skill โอไลออนเนี่ย ไม่น่ารอดครับโอ้มันยื้อจัดเลยว่ะ
ไหนจะพลิกเฮ้ยระวังนะลูกบ้าอย่างนี้สำหรับ RQ
เฮ้ย มันยื้อจัดนี่จำเอาหัวให้เลยครับ
โอ้โหแต่เกือบไปครับ AA ตอนนี้ขึ้นนำไปก่อน 1-0
อันนี้ก็จะคัดมาของไทยก็จะคัดมา 4ทีมของต่างชาติก็จะคัดมาเช่นเดียวกัน
แล้วเปิดราวแรกมาได้ดีมากครับสำหรับตัวของแอคแท็กออราวตรงนี้ครับเป็นการใช้จังหวะ timing ที่
นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตย้ายกล้องก่อนนะครับทุกคนครับ
ฝั่งตรงข้ามคาดไม่ถึงเลยครับกับตัวของจัมที่ทัศยะไปแล้วเปิด
เดี๋ยวย่อลง
หัวไปก่อน1 น็อกตรงนี้ครับ
โอเค
ราวแรกครับยังไม่สามารถตัดสินอะไรได้เยอะสักเท่าไหร่ครับแต่ว่า
เสียดายที่ CGGG ไม่ได้มาด้วยนะครับผมนะอันนี้คือรายการเดียวกับที่ CGGG ตกรอบที่แพ้นิกมาครับผมนะอันนี้คัดเข้ามาครับผมนะเป็น
จุดหนึ่งเลย ความต่อเนื่องของราวที่2 นี้ที่
Free Fire Clash Squad
การ เงิน อะไรต่างๆค่อนข้างได้เปรียบแอคแท็กออราว
นะครับ 2023 นะครับเป็น Clash Squad ครับป่าวะ
ควรจะต้อง
นะครับผมนะนั่นแหละครับ
คว้าให้ได้แหละครับ จุดหนึ่งเลยนะ
2023 น่าจะครั้งแรกนะเพราะว่าในราย
ดูตรงเนี้ย คือ RRQ
การระดับ Southeast Asia เนี่ยนะครับหรือว่า SEA เนี่ยนะครับ
ซื้อเกาะซื้อปืน 3 คนนะ
ปกติเราจะเห็นแค่เป็น rank ใหญ่ใช่ไหมครับ
ซึ่งในไทยเราส่วนใหญ่เน้นที่ตัวของปืนมากกว่า
เราก็จะมีแบบ
เวลาแบบ
ตึงๆก็จะมีเวียดนามอินโดนีเซียอะไรเงี้ยแต่พอรายการ C4 น่าจะเป็นครั้งแรกหรือเปล่า
ใช้คำว่าเริ่มจะ eco ซื้อมา ตาหลังจากที่แพ้พิสตอลมา
อันนี้เพื่อนไม่ชัวร์นะแต่นึกภาพกลับไปนะครับจากที่เพื่อนดูมาตั้งแต่
มักจะเน้นไปที่ปืนแต่เขาเน้นไปที่ตัวของ option มากกว่าทางด้านของ RQ ครับ
ซีซั่น1ซีซั่น2 เนี่ยไม่มี นะที่มันเป็น 4v4 แบบในระดับใหญ่ๆแบบเนี้ยไม่มี
อยากจะเซต ด้วยแหละมั้งผมว่านะแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง EA ก็ไม่ใช่ทีมที่จะไปรอนานอะไรขนาดนั้น
นะถ้าเป็นรายการอินไว้พอมีบ้างให้เราเห็นนะครับ แต่ที่มันเป็น Official เนี่ยนึกไม่ออกเหมือนกันหรืออาจจะมีก็ไม่รู้นะ
ตั้งลำได้เริ่มโถมแล้วนะ
ครับใครที่จำได้ก็คอมเมนต์มาแล้วกัน
ตรงนี้กำลังจะบุกเร็วด้วย
นะครับเราเลี่ยง EVOS นะทุกคนนะ EVOS เนี่ยอยากรู้ส่วนตัวนะครับอยากรู้มากๆ
เปิดไปตรงนี้ก็หายไปแล้วแน่นอนครับยา1 กล่องตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ใครทราบนะครับผมนะยังไงก็คอมเมนต์ให้หน่อยแล้วกัน
ถือว่าเรื่องของการโซนอะไรต่างๆเนี่ย
นะครับ
Attack All Around ทำได้ค่อนข้างที่จะดีกว่าอย่างชัดเจนเลยครับ
เดี๋ยวคลิปพิเศษน่าจะตัดลงวันจันทร์ทีเดียวนะทุกคนนะลงแล้วก็ลงไหลยาวมาให้นะ
การกระจายตำแหน่ง นี่คล้ายๆกับการที่แข่งในไทยเหมือนกันนะสำหรับทางด้าน
รายการที่แข่งวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเหมือนมี2 อาทิตย์ด้วย
ของเรื่องของ formation น้องโฟเองก็เป็นตัวฉีกมาเล่นคนเดียวเหมือนเดิมเลยนะครับผม
นะครับ
และนี่มาเจอกับ AA ตัวยื้อซะด้วยแบบนี้โอไรออนเปิดซื้อเวลาครับแต่ว่านี่ครับตัวโถมเข้ามา
โอ้วาเวครับ
เคโรโรขึ้นมาเล่นด้วยแล้วเอเบ
โอ้โหจำสวยครับผมน็อกหัวเลยครับ
โดนอยู่ตรงนี้ตบหนักมากแล้วดูไปโฟกี้มาได้แล้วเอเบ
แล้วฝั่งนี้หัวเบครับผมนะกับทางด้านของดุดครับ
จับมาได้ด้วยเหมือนเอจะเข้าพลาดไปได้จังหวะหนึ่งครับตรงนี้แต่ว่าด้านหลังนี้ก็ขึ้นมาแยกไป
นี่ไงเคโรโรบอกอะไรจำครับผมยิงคนละหัวเลยครับ
ลากมาต่อครับเป็นการเคโรก็ช่วยกันมาตรงนี้พยายามจะแก้แล้วพลิกได้ไหมแล้วจับยิงคมกดดูสเอาไว้
แล้วฝั่งนี้ปืนพกครับผมดุดครับเจอกับจำน็อกสวยงาม คนสุดท้ายครับดุดเรียบร้อยหูจำเอาจัดฮะ
ส่วนเคโรก็ไปเก็บวาโดมาได้แล้วตรงนี้ขึ้นมาช่วยกันเล่นครับขึ้นนำ 2-0สำหรับ Attack All Round
ถือว่าปิดงานได้ดีมากครับสำหรับราวที่ 2 ตรงนี้ครับ
จำยิงไป 5 คิวครับ
ไม่พลาดในราวโบนัสของเขาเนาะ
โอ้โห
ที่หลังจากชนะมาในช่วงของ Pistol Round ตรงนี้อะไรที่มันแตกต่างกันอยู่เล็กน้อย
RQ คาซูใช่ไหมคาซูเนาะ
แล้วก็รวมถึงไอเทมอะไรต่างๆค่อนข้างจะได้เปรียบกว่าก็ถือว่าปิดมาได้
นะครับอินโดนีเซียนะครับทีมนี้ครับ
2-0 เป็นผลงานที่ดีมาก
หรือว่ามาชนกับ EVOS ใหญ่วะทุกคนก็เลยต้องเปลี่ยนชื่ออีกแล้วเหรอ
ราวครับ ไม่รู้ว่าจะต่อเนื่องมาได้จนถึงในราวที่ 3 เลยหรือเปล่านะสำหรับตรง AA
เพราะตอนแรกอะที่เราเวลาเราชนกับ EVOS ใหญ่อะทุกคนเราต้องเปลี่ยนชื่อตลอดนะ
คือจุดหนึ่งตอนนี้เนี่ย
ไม่รู้ว่าทำไงเหมือนกันอาจจะเป็นว่าต้นสังกัดของ
น่ากลัวเลย กับ position ของเขา
EVOS เนี่ย เป็นของอินโดนีเซียหรือเปล่า
คือปิดเขาดูค่อนข้างใช้เวลานาน
นะครับเป็นการให้เกียรติหรือเปล่านี่ท่านไม่ทราบครับเพราะว่าตอนที่เราได้แชมป์โลกนะ EVOS ก็เปลี่ยนชื่อเป็น EVOS Phoenix
เอาเข้าลงผมว่าต้องไปล่อ skill เขาหรืออาจจะต้อง
นึกออกไหม
บุกกันไปหลายคนหน่อยแต่การบุกหลายคนบางทีมันก็มีปัญหานะอาจจะต้องคอนเทค
ต้องแบบต้องเปลี่ยนชื่ออะไรเงี้ย ตลอดเลยครับ เวลามีอินโดนีเซียนะครับ
คือจะตายจะตายแล้วมันช้อน
เพราะว่า EVOS อาจจะเป็น EVOS DY ใช่ไหมครับต้นสังกัดเลยนะครับของสังกัด
เพราะว่าหนึ่งเลย skill play อารมณ์เล่นกัน
EVOS ครับ
อย่างเมื่อกี้จะตายปุ๊บยิงมาเสร็จปุ๊บลอย
โอ้ย RQ วดูครับผมนะน็อกโฟกี้ครับ
นี่แล้วมาครับพอมีปืนเข้าหน่อยเริ่มจะโถมได้เถียงครับสำหรับ
โอ้โหแล้วซ้ำครับผมตรงนี้
RQ ครับแล้วขึ้นไปเก็บโฟกี้แล้วดันถึง3คนทันที เอาเลยฮะอย่าลืมครับ RQ นี่คาดเดาแผนการไม่ค่อยจะได้ครับจากทีมเล่นช้าชั้นเชิงกลายเป็นทีมบุกเร็วก็ยังทำได้เลย
อาจจะเรื่องนี้แหละทุกคนนะอาจจะเป็นการให้เกียรติหรือเปล่าหรือแบบไม่อยากให้มีชื่อซ้ำอะไรเงี้ย น่าจะประมาณนี้ครับเพราะว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องเปลี่ยนชื่อนะ
นี่ไงครับ แผนการชั้นเชิงอะไรไม่สนใจครับ เอา skill play สู้อย่างเดียวครับ
มันจะหลาย EVOS เกินไปหรือเปล่า
ยิงไป 2 หัว 2 น็อกซ้ำไป 1 แล้วด้วยครับ และด้วยตำแหน่งของวอลโดตรงนี้
นะครับเราได้เปรียบทุกคนแล้วตรงนี้ปาดสวยโอ้โหเคโรโรครับ
ไม่น่าจะช่วยได้แล้วเอเบโอ้โหครั้งนี้ไม่ได้ดูด
ยิงหัวเลยครับผมฝั่งนี้ดูดสไลด์
ครั้งนี้ไม่ได้
ไม่ได้ดูดแบบนี้ก็ร่วงสิครับแบบ
ดูดครับผมกับเบลโด ยังไงฝั่ง
นี่
นี้
นี้ได้อีกหนึ่งครับ
ไง
แล้วไหลมาไม่น่าได้เล่นหรือเปล่าแต่ว่านี่ครับล้มลงไปในวงเดไปที่ไม่ได้ลุกครับขึ้นนำ 3-0
แล้วดอกเรียบร้อยโอ้โหจำครับ จำโคตรเก่งเลยว่ะ
โอ้โห ลาวต่อเนื่องของ
นะครับ
Attack All Round
อันนี้ลืมบอกนะทุกคนนะอันนี้คือแข่ง Best of Three ตามด้านบนเลยนะครับใครได้ 2คะแนนก่อนชนะ
ดีมาก จริงๆครับคุณผู้ชมครับนำถึง 2-0 นะครับ และสิ่งหนึ่งเลยที่ผมชอบของ Attack All Round ในการมาเจอกับตรง
แล้วผมนะแข่ง 2 ใน 3 นะครับ
RQ นะ
อาจจะเป็นแบบ 2-0 นะครับหรือว่า 2-1 อะไรเงี้ย
ผมว่าเพราะฝั่งตรงข้ามมีพื้นที่ปุ๊บเนี่ย
ต้องรอดูฮะ
เขาไม่เลือกที่จะ
ใครได้2 ก่อนชนะนะฮะ
all in แล้ว rush เข้าไปทีเดียว
ถ้าเกิดว่าเสมอ 1-1 ต้องตัดสินกันเกมสุดท้ายนะครับแล้วถ้าเกิดว่าชนะ
เพราะว่าถ้า all in rush เข้าไป
2-0 ก็คือชนะไปเลย
ยังไงคุณเสียเปรียบพื้นที่แน่นอน
นะครับ
เลือกที่จะอ้อมแล้วไปหาตัด
วันนี้มี 2 คู่นะฮะของไทยเราจะดูแค่ของไทยนะทุกคนเราจะไม่ดูของต่างชาติ
ทีละคนทีละคน เพราะว่าถ้าคุณโดนตัดทีละหนึ่งทีละหนึ่งพื้นที่แทบจะโดนตัดไป
นะครับจะดูแค่ของไทยแล้วกัน
ในทันทีเลยนะประสิทธิภาพเต็ม10มันจะรีดออกมาได้แค่2หรือ3เท่านั้นเอง
ครับ
อาจจะมีข้อจำกัดและแบบนี้ ต้องเลือกเป็น team fight แบบเล่นใกล้ๆกันหรือเปล่า
4 ครับ Clash Squad นะครับรายการ
ให้ตาม support กัน
สำหรับ RQ เหรอครับ
ใช่
ผมว่า RQ พยายามจะเล่นอย่างนั้นอยู่แต่ว่าความที่ Attack All Round ถ้าสังเกต
โอ้โหสีใน minimap นี่หาไม่เจอเลยนะครับ RQ
คือเขามาทั้งซ้ายขวาหน้าหลังไปหมดเลย
แกเหลืองแบบเหลืองเลยนะครับ
พอยิ่งคุณสติ๊กอยู่ด้วยกันอ่ะ
เข้ากับ theme map เหลือเกินนะครับ
พอเสีย map control ปุ๊บ โอเค Attack All Around ไม่ได้ rush บุกเข้ามาพร้อมกันทีเดียว
ครับ
บางจังหวะถ้าสังเกตกัน้ดู Attack All Around ยิงเปิดได้นะ
โอ ยเคโรโรเปิดสวยจัดครับ
บางทีไม่เลือกที่จะซ้ำด้วย
โอ้โห
สวยมากครับสไน
แต่ซื้อเหมือนก็ไปซื้อ skill เขาอะ
มีกระตุกนิดนึงนะทุกคน
แล้วซื้อได้
อันนี้สัญญาณถ่ายทอดสดเหมือนจะมาจาก
ดีด้วยใช่ครับและเข้ามาแบบนี้แล้วโฟกี้ขึ้นไปโอ้โหไปแลกกับวาดูครับแกมีซองชาร์จครับต้องไประวังนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้ทีมงานอื่นกำลังลากเข้ามาหลายคนตามมาแก้ได้ครับแล้วจับปิดวาดูเข้ามาไหลต่อเนื่องและสไตล์จะกดมามีดักครับดักฟรีสำหรับเอมีสิทธิ์ขึ้นนำ
ที่อื่นนะไม่ใช่ของไทยนะครับ ก็เลยอาจจะมีแบบภาพที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะแล้วก็สัญญาณที่ไม่เสถียร เนี่ยกระตุกอีกแล้วครับทุกคน
4-0 ได้ด้วยเหมือนกันแล้วเหลือตัว support ครับโอ้ตัว sup ถือ snipe มารอแบบนี้ 1-4
ทำไมดูต่างชาติสู้ไม่ได้เลยวะ
โอ้โอกาสได้แจก snipe มีสูงมากในรอบนี้
ทุกคนทำไมดู
ไปต่อยิงกดไม่ต้องรอนานดักมา
อินโดนีเซียสู้ไทยไม่ได้เลยครับ
snipe สองข้างแล้วเป็นน้องปูนที่ยิงปิดไปขึ้นนำ
ดูดิ
4-0 ทันที
4-0 ครับ
โมเมนตัมตอนนี้ถือว่า Attack All Around ครองตัวมาได้
<laughs> เขาดูเขาสู้เราไม่ได้เลยนะครับใน 4v4 นะ
ดีมากๆเลยครับ ความต่อเนื่องในการได้ราวด้วย แล้วก็เรื่องของการบุกด้วยวันนี้
RRQ ครับ
performance ของ น้องๆแต่ละคนใช้คำว่าค่อนข้างอยู่ในจุดที่ peak ใช้ได้เลยนะ
เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่ามีคู่อะไรบ้างครับวันนี้
เรื่องของฟอร์มการยิงต่างๆสังเกตดูครับ ส่วนใหญ่ปิด damage ในยิงโดนหัวโดนอะไรกันตลอดเลยเนาะ ฟอร์มวันนี้ถือว่าค่อนข้างดีแบบนี้มากๆเลยครับ
วันนี้นะครับวันนี้
Attack All Around ครับ
ไหน
น่าจะไม่เป็นห่วงแล้วแหละ
มี RQ ก็ผมนะเจอ
ผมว่า
Attack All Around คู่นี้ใช่ไหมครับแล้วคู่ต่อไปเป็นชื่อย่อเป็นบุรีรัมย์นะทุก
นำขาดมาก
พื้นที่แต่สิ่งหนึ่งที่จะกลัวเลยอ่ะพอเวลาจบทีมาปุ๊บเนี่ยใน
คน นะครับบุรีรัมย์ EVOS อ่ะ
map ถัดไปเนี่ย
เราต้องเรียกชื่อเขายังไงนะ
มันจะมีความประมาทเกิดขึ้นหรือเปล่า
นะครับเจอกับทางด้านของทีมแฟดนะครับ
อันนี้ต้อง รอติดตามครับ
ทีมแฟดน่าจะเวียดนามนะถ้าจำไม่ผิดครับแล้วก็มีฟารั่งนะฮะอันนี้คือคู่ของต่างชาติเจอกับมอฟทีม
รอหรือเปล่าเนี่ยสิแล้วมาแล้วโดนล้วงครับเลกาลอสได้เล่น snipe ก็จริงแต่ว่านี่ครับตำแหน่งยิงไม่ค่อยจะดีแล้วปูนกอนขึ้นมาแล้วครับปล่อยน้องหลุดขึ้นมาแบบ
นะครับ แล้วก็จะมี EVOS DY EVOS ใหญ่ทุกคนครับ
นี้มีสิทธิ์โดนก่อนได้เลย
เจอกับ AVR นะฮะ
แล้วล้วงมือ snipe ของ RQ ไปแล้วด้วยครับแล้วจำขึ้นไปเปิดหัวใส่วาดูและเอเบตอนนี้ค้ำอยู่แต่น้องปูนเอาระเบิดตามมาเสริมแล้วนี่เคโรยิงเข้าให้จัดมาแบบส
โอ้โหหลุดน็อกลูโลโอ้โหเคโลโลครับ โอ้โห
บายๆและยิงจี้เหลือแค่เอเบอีกแล้วครับ 1-4 ยื้อมาไม่
ว่า
ดูสู้ไม่ได้ทุกคน
ไหวครับขึ้นนำ 5-0 แล้ว match point ของ Attack All Round
เอาตรงๆนะท่านผู้ชมนะ
ดูต่างชาติสู้เราไม่ได้เลยครับ
ท้าย
5-0 แล้วนะ
ที่ผมเคยพูดเอาไว้
ทุกคนดูจากคิวได้เลยครับคิวไม่ได้เลยครับ
สุดท้ายคุณต้องอย่าลืมนะเกมยิงมันแค่ยิง ยิงสู้ไม่ได้จบแล้ว วันนี้มันยิงสู้ไม่ได้จริง
<laughs> นะครับ
เอาใช้คำว่าเกมแรกดีกว่ายังไม่ตัดสินในเกมที่2 เกมแรกเนี่ยยิงสู้ไม่
ใช่ใช่
เกมยิงที่สู้ไม่ได้มันโอ้โหมันจะเอาอะไรไปชนะหรือเปล่าไหม
ได้จริงใช้คำว่าฝีมือของทีมอัพคิวแบบ ใช้คำว่าลำเอียงก็ได้
นะครับ
Attack All Around ดีกว่าเยอะ
กินเต็ม
ดูสู้ไม่ได้จริงๆครับ
ดูจากการยิงก็ได้ครับว่าคือการเผชิญหน้ากัน1 ต่อ 1ส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ย บางทีมันไม่ใช่ formation ด้วยไม่ใช่แผนในการบุกอะไรด้วยบางทีวัดกัน1
อืม ใช่
ต่อ 1 RQ สู้ไม่ไหว
แม่ ถ้าคนอินโดฟังภาษาไทยรู้เรื่องนี่คือเขาอาจจะแอบหวั่นๆนะเพราะนี่คือแชมป์อินโดเลยนะ
<laughs>
ใช่
โอ้โหอุตส่าห์เล่นเทคนิคมากับ
โอ้นี่แชมป์อินโดเหรอเนี่ย
EVOS DY ที่อินโดมาแบบหนักหน่วงมาก
นี่แชมป์อินโดเหรอ
แต่มาเจอ AA เหมือนแผนที่เตรียมมาจะเริ่มไม่ได้ผลแล้วฮะ
เอ้ย
แล้วไปแล้วตอนนี้ AB ดูตำแหน่งดูมั่วๆครับตำแหน่งซ้ายหน้าตำแหน่งโค้งไปหลังเหมือนจะเล่นไม่ออกครับโดนล้อมหมดแล้วยิ่งมีพื้นที่น้อยเท่าไหร่
ระเบิดครับผมและจากเคโรโลครับนี่คือแชมป์อินโดนีเซียครับ โอ้โห
AA ยิ่งล้อมได้เร็วมากขึ้นเท่านั้นแล้วไปแล้วเหมือนมีคนขึ้น หน้าครับเป็นคนโฟกี้ขึ้นมาล้วงก่อนแล้วจับตรงนี้
Attack All Around นี่คือถ้าเทียบกันก็ประมาณที่ 3ที่ 4 นะของรายการที่คัดเพิ่งคัดมานะครับ
ระเบิดลากไปก่อนหนึ่งตัวก่อนเลยฮะ
แล้วดูดครับผมนะน็อกปูนก๊อตครับผมนะไปชาร์จปาเตอร์แล้วซ้ำไปเลยครับ
ได้ก่อนแล้วครับแต่เสียน้องพูดไปครับตรงนี้ครับ
ฝั่งนี้โฟกี้ครับผมนะ3-3ครับเอเบนี่ชุบไม่ได้แน่นอน
เปลี่ยนเลย
100% ครับ
ไม่สู้แล้ว
ฝั่งนี้โดนซ้ำโดยจัมป์ก๊อตครับผมเอาเลยครับ
ชาบัตเตอร์เลย ตีก็บอกไอ้ลูกข้างในไม่เอาละโดนล้อมมาตีจากด้านข้างก็ตายอยู่ดีเอาเนี่ยจ่อๆไปเลยใช้ปืนอย่างชาร์บัตเตอร์ไปเลย
3-3ครับคุณผู้ชม แต่ไม่น่าทันครับแอคแท็กของเราขึ้น match point ไปแล้วครับ
รอ def อย่างเดียวแล้วยิ่ง def แบบนี้พื้นที่ยิ่งไม่มีให้สวนครับระวังครับ
นี่ไง
โอ้โหแล้วโดนยิงจี้ครับเคโรบอกขยี้ไม่หยุดแล้วไปแล้วจำล้วงเข้าไปได้อีกหนึ่งครับแอบตรงไหนก็ไปไม่รอดและเห็นเล็งแต่หัวเท่านั้นตรงนี้สำหรับจำแล้วไปต่อครับสำหรับท้ายไทออราวแล้ววาโดล่วงลงไปแล้วเจอเคโรกดดันมาคนเดียวก็กดดันได้ขนาดนี้ครับแล้วเหลือดูสคนสุดท้าย
ดูเขาสับครับเคโรโล เราจำน็อกอีกหนึ่งครับผมนะรู้จักจำหรือเปล่า โอ้โห นี่ครับผมเคโรโลสุดท้าย 6-0 ครับ 6-0 แชมป์อินโดนีเซีย
จะยากแล้วและเปิดมาตรงนี้ร่วงลงไปวงเดบิตีลุกขึ้นมาใหม่แล้วล้มลงไปอีกเป็นแซงขยี้ปิดเกมขึ้นนำ 1-0 ครับ
แชมป์อินโดนีเซียครับ โอ้โห
ค ลีนตามคาดเลยครับสำหรับทางด้านของ Attack All Round จากประเทศไทยครับ
มีรอยยิ้มเล็กน้อยครับของ Attack All Round นะครับ
ถือว่า เปิดมาตรงนี้สอนเชิงให้กับแชมป์จากอินโดนีเซีย
แหมน้องๆยังเด็กอยู่เลยอ่ะ มาครับผมเกมที่ 2ครับผมนะ Next Terra ครับ
คนนี้เป็นเราสองคนไหมหรือให้คุณก่อน
ผมคนเดียวก่อน
เขาก็น่าจะแข่งมาคัดมาเหมือนเรานะทุกคนนะทั้งแม
ทัวร์จะมาลงก็ลงที่ผมนี่แหละ นะครับผม
ปแรกนะฮะ
กลางประเทศไทย
นะครับเกาะสวรรค์แล้วก็ Next Terra น่าจะเหมือนกันเลยนะ
กลางประเทศไทยเลยนักแข่งแข่งห้องข้างๆกันอยู่ตรงนี้ นะครับผมเดี๋ยวรอดูกันเลยตรงนี้ว่า
มาดูครับคุณผู้ชมครับได้โอกาสแก้ตัวครับผมนะสำหรับด้านของ RRQ ครับผมนะแชมป์ของอินโดนีเซีย
pistol round ได้หรือเปล่า ดูเป็นราวที่ดู peak ที่สุดเลยครับสำหรับ RQ คือถ้าได้ pistol round อย่างน้อยมันยังต่อยอดในการที่จะไปในราวที่ 2ได้
6-0 นะครับ 6-0 นะ
แต่ถ้าไม่ได้ปุ๊บเนี่ยคุณหืดจับแน่นอนบอกเลย
แต่ไม่แน่ครับอาจจะมีการแก้เกมจากนี่ครับ
นี่ไง
เลย
โอ้โหเรียบร้อย
หัวหลุดก่อนเลยไม่ต้องเล่นตรงนี้ล่วงลงไปหนึ่งคนก็สำหรับดุดครับแล้วตามมาด้วยเหล็กแต่ล็อตมาอย่างไวไปอย่างไวจริงๆแล้วไวจะจัด
จำให้หัวครับ ที่จริงมันควรจะได้ลาวนะครับแชมป์อินโดนีเซียนะเว้ย โอ้
ปับ
แล้วโอ้โห
โหแล้ว 1-0 ด้วยความรวดเร็วฮะ
หายเบิร์ด
ไม่ถึงนาทีนะขึ้นนำ 1-0
ใช้คำว่าหายเบิร์ดตรงนี้ท่านผู้ชมนะครับผมและเสีย pistol round ราวที่2นี้ จากออราวได้เปรียบเรื่องของการเงินครับและ
Attack All Around ก็ทำเขาเกิน นะครับ
หนึ่งสิ่งเลยทุกๆราว
โอ้ดูสู้ไม่ได้จริงทุกคนดูสู้ไม่ได้เลยครับ
ออราวได้มากกว่าเขา ทุกๆหนึ่งราวนะ
แต่เดี๋ยวต้องดูครับว่าจะแก้ตัวครับผมนะได้หรือ
มันคือเขากำลังจะตกรอบแล้ว
ใช่มันเป็นแบบเขาดาวเวลาของ
เปล่าครับ RQ ครับ
ใช่
เขาอะ
มันคือเขากำลังจะตกรอบแล้ว
นั่นแหละครับ
นะครับผมแรงกดดันนี่ไม่ต้องสืบ
<laughs>
นะตอนเนี้ย คือผมว่า
เหมือนไทยแบบยิ่งเล่นยิ่งเก่งอะทุกคนนึกออกไหม
เผลอๆเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเป็นแพมเพิร์สกันแล้วแหละ
นะครับ
เอาจริงก่อนเข้าเกมนี่
แต่คือการยิงของไทยมันก็โอ้โหไม่แพ้ใครอยู่แล้วครับ
เล็งสีหน้าเล็งกันแล้วอยู่ขวาซ้ายเรื่อยๆเข้าเกมแบบเริ่มไม่ไหวอึดอัด
นะครับทีมชั้นนำเรายิงได้หมดครับ
ใช่ต้องเอาหน่อย อาจจะแบบไม่เล่นสนงคันในหรือจะไปเล่นสไนสายชาร์จกันแล้วแต่
เรามีฉีกขวาจากจำกอจำลวงแน่นอนครับผมนะฝั่งนี้
เกม
ระเบิด
มีเนตมาอ้าวดูดครับ
อุ้ย เหมือนจะได้เอาคืน
ระเบิดสวนมาลูกเลยแล้วนี่ครับผมเคโรโลบอกปาเพื่อนเราทำไมเรามาน็อกถึง 2 ครับ
แล้วมาแล้วตรงนี้เป็นน็อกดาวน์ใส่มาแล้วเคโรก็เอาคืนเหมือนกันระเบิดสวนกลับไปแล้วใส่ลงมาด้านหน้าตรงนี้เป็นโคฟี่งัดหัวเอเบมาเล่นเกมโถมกลับบ้างสำหรับคิวพอจะได้เสียงแต่เอยัง
โอ้อย่างนี้รอดยากเคโรโลมาเคโรโลบอกเอ้าโหแล้วโดนปาดจากเลกันล็อตครับ
ขาแข็งแล้วไปอยู่ และตามมายิงแต่ว่าเอาคืนได้ลากหัวแต่ยังหยุดความร้อนแรงของเอไม่ไหวขึ้นนำ2-0
แล้วปืนเราได้เปรียบคุณผู้ชมครับ 2-0 ฮะ IQ น็อกได้ทุกคนครับแต่ซ้ำไม่ได้ครับผมนะคิวยัง0ทุกคนครับ RQ ครับ
ผมว่าจบแล้วแหละ
ฮะ
เอาจริง
RQ คาซูครับ
เอาเลยเหรอไม่มีให้ลุ้นเลยเหรอ
ผมว่าจบแล้ว
โอ้โห
มาจริง
คือ
สู้ยากทุกคน
อารมณ์เดียวเหมือนดูเหมือนกับที่ดู CG วันนั้นเลย
นะครับจริง ดูมันค่อนข้างต่างนะทุกคนอันนี้พี่ซันไม่ได้อวยทีมไทยหรือว่าไม่ได้อวยน้องๆ Attack All Around นะครับ
ถ้าพี่เน่งดูอยู่ขออภัยด้วยนะ อารมณ์เดียวกันเลย คือ ไอ้วันที่มันยิงหลุดอะอยู่ๆมัน
แต่จากที่ดูด้วยสายตาคือมันสู้ไม่ได้ทุกคน
แล้วมันหลุดไปเอง เหมือนกันเหมือนที่ผมบอกเลยคือพอมันหลุดปุ๊บมันหลุดไปเลยอะ
ใจแป้วใช่ไหม
เราเห็นชัดเลยคือ
คือเขาจะแพ้ไม่ได้แล้วด้วยครับสำหรับเกมนี้ครับถ้าแพ้ก็คือ
ท่านผู้ชม น่าจะดูการแข่งขันมาตลอดทุกทัวร์นาเมนต์อยู่แล้ว
ใช่
2-0 นะ
และถ้าดูประมาณเนี้ยน่าจะพอสังเกตกันได้ว่าเนี่ยมันยิงไม่สู้แล้วใช้คำว่ายิงไม่สู้แล้ว
โอ้โหแล้วดูสู้ไม่ได้จริงๆครับ
เฮ้ยแต่ผมดูเขามีแบบ
โหนี่คือแชมป์ของอินโดนีเซียนะทุกคน
ซื้อเต็มมาเลยนะสำหรับ sniper คนละกระบอกนะคุณ
เช็ดเข้
ใช่ใช่
อาจจะมีอะไรหรือเปล่าอยากจะเตรียมตัวมายังไงหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน
ต้องมีผมว่าถ้ามีจับยัดแล้วยิงเข้าหัวแบบโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะผมว่าได้ผมว่า
โอ้ 3 กระบอกครับผมนะ RQ ครับ AW ครับ
snipe สี่
ได้ลุ้นอยู่ผมว่าได้ลุ้นอยู่
snipe สี่คน
คือ แก้ไหมแก้แหละครับเพราะว่าหนึ่งเลยอ่ะพอมันเป็นแผนที่อย่างเบอร์มิวดาพื้นที่มันค่อนข้างแคบเนาะ
ใช่
เกมนั้นเขาจะเล่น
เรียบร้อย
ตีก็ไม่แตกแต่พอมาเน็กซูราแผนที่ค่อนข้างกลางไกล
snipe เหรอโอ้โห จำเอาปืนคู่ยิงไปเลยโอ้โห snipe 4 คนทุกคน
ถ้าจะเล่น snipe สี่กระบอกอ่ะแล้วก็กล่าวว่าเอ้ย
เฮ้ย RQ นี่เทพ snipe หรือเปล่าเนี่ย
จะยิงจับยัด เปิดหัวสักหัวหนึ่งได้ก่อนสร้างความได้เปรียบแต่สุดท้ายโดนก่อน
ตอนแรกคิดว่า 3ครับแกถือมา 4 คนเลยครับ
ถ้าอย่างเงี้ยจบแล้วถ้าชิดตัวได้เราชนะเลย
โอ้แล้วระยะประชิดอย่างนี้ครับผมนะยังไงครับผมนะปูนก๊อตบอกต้องถอยมาก่อนครับ
มาแบบนี้ไม่มีปืนอะไรประชิดด้วยนอกจากต้อง no scope เท่านั้นครับแต่โอกาสมันไม่ได้ขนาดนั้นแต่ยังดีครับโอไลออนไม่ดึงน้ำปูนเอาไว้แต่เคโรก็เปิดหัว
ฝั่งนี้โดดปาดโอเลออนอยู่ครับผมแล้วปูนก๊อตโดน skill ครับผมฝั่งนี้ยิงฟรีให้อยู่ครับ โฟกี้แล้วเป็นเคโรโรดีครับผม snipe เขายิงกันอย่างนี้เคโรโรบอก
บอกให้รู้ว่าตำแหน่งคม แล้วไปแล้วตรงนี้โอ้โหเดี๋ยวน้ำปูนไปถวายให้
โอ้โหเต็มหัวเลยครับ
ขึ้นไปแทงก่อนแต่ว่าที่เหลือยังอยู่ด้านหน้าแล้วเคโรแล้วมีจัมขึ้นไป
แล้ว ฝั่งนี้เคโรโรโดนเปิดจากดูสครับ ยังไงแล้ว
เล่นปั่นป่วนครับโอ้แล้วเอเบโนสโคปยิงมาได้เอาครับเริ่มผิดพลาดเหลือโฟกี้คนเดียวแล้วไปกับโฟกี้
อาเบครับผมแล้วยิงน็อกได้ครับแต่ชื่ออ่านยากเหลือเกิน โดดมาโฟกี้คนสุดท้าย 3-1 ครับ
เพื่อนครับสไน4คนอันตรายมากแล้วงัดหัวเข้ามาก่อนได้มา 1ตอนนี้เหลือ1-1ครับเอเบกับโฟกี้
ยังไงแล้วปาดเอาเราเป็น 1-1กับอาเบครับผม ยังไง
เอาดิ snipe เหรอ snipe เหรอ
ยังไง
วัดเลยใครคมกว่า
โอ้ยโดนโฟกี้โดนครับ
ใครจะคมกว่า โฟกี้หรือเอเบครับสไนดอกสุดท้าย
เฮ้ยโฟกี้จะแตก
โดดลงมา
โอเค
เอาแล้วเหลี่ยมใครดีกว่า
ยายังมีอยู่นะพันก่อนไหม
น่าจะเท่ากันทุกคนกับเลือดอะ
ไม่ระวัง
แต่ฝั่ง option ของเอเบเนี่ยไม่เหลือแล้วนะครับ
ใครในตะขอแน่นอน เดี๋ยวใครจะแม่นใครจะคมมุมมากกว่ากัน
ขณะที่โฟกี้เนี่ยมีทางด้านของไอวอลอยู่นะครับแล้วก็มีเลือดถึง 3นะ
ที่เหลี่ยมแล้วแหละครับผม เอาแล้วจังหวะ one on one
1-1 ครับ
situation ใครจะเป็นพระเอกหรือม้าขาวของทีม
3-0 ไหมครับหรือว่า RQ จะไล่มาที่
แล้วไม่มีโอไลออนให้เล่นด้วยครับสำหรับเอเบ
2-1 ครับ นะครับผม option มีครับอย่างที่บอกครับ
ต้องวัด 1-1แบบวัดใจจริงๆ นัดเดียวนัดเดียวไปเจาะ
อาจจะเฮ้ยแกสับแล้วป่ะ
คือ option หมดทั้งคู่แล้วครับจุดที่โฟกี้ได้เปรียบเลยคือยังมีตัวของ
มาดิ มาดิ
EP กับตัวของยาอยู่
มาดิโอ้พยายามจะยิงขาครับโฟกี้
ใช่
ข้อเท้าตรงนี้ยังไม่โดนนะครับผม
เอ้ยกระตุกเอาแล้วเราโดนเปิดก่อนครับเอาคนละนัดครับ
เอเบที่อ้าวแล้วโดนอุ้ยโดนคนละนัด
นี่ไงแต่ที่บอกอยู่ว่าที่มันต่างกันอ่ะเขามียาน่ะ
แต่เรามีเลือดครับผม
นะ
อีกทีมเราไม่มีนะเพื่อน
เอาแล้วบันเทิงแล้วครับ
ได้วงด้วยโฟกี้ได้วงแล้วเลือดเต็มโอ้เลือดเต็มเลือดเต็ม
บันเทิงแล้วเอาแล้วมีปืนกลด้วยแต่วัด snipe ครับผมโฟกี้บอก
ปืนกลเรียบ นะครับ
ในวัดไปเลย
snipe วัดทั้งที่ปืนกลนะทุกคน
3-0 คุณต้า ทรงนี้คุณน่าจะชัดเจน
ปืนกลปาด 2นัดตายนะครับโอ้แต่ snipe วัดครับผม
ผมให้ตั้งแต่ดาวเมื่อกี้แล้ว นี่คือยังได้ต่อร้องต่อเถียงอยู่นะกับการหยิบ snipe มาสี่กระบอกนะครับผมยังได้ต่อร้องต่อเถียงอยู่
3-0ฮะ
มีสะดุ้ง
นี่แหละครับ
แต่พอชิดตัวได้ก็อย่างที่บอกแหละพอชิดตัวได้ปุ๊บเลยอ่ะ
ไอ้ที่มาของคำว่าสู้ไม่ได้
คือพอมันไม่ใช่ฝั่ง snipe มันสับยิงไม่ได้
นะครับ โอ้โห
ใช่
พอมันสับยิงไม่ได้ปุ๊บอ่ะมันเม็ดเดียวแล้วถ้าเม็ดเดียวไม่รู้ผลอ่ะแล้วเขาชิดตัวคุณก็ไม่ต้องสืบอยู่แล้ว
โอ้โห
ครับ
ก็ท่านจะทราบกันดีปืนกลกับ
แล้วทีมที่เข้ารอบมาครับผมนะของไทย 4 ทีมใช่ไหมทุกคนครับทั้ง4 ทีมเนี่ยอยู่ใน
นะครับผมอาจจะไม่ต้องอธิบายแล้ว น้องน่าจะรู้กันอยู่แล้ว
หลักฐานชัดเจน
ระดับเดียวกันหมดเลยนะ นอกจากว่าจะมาเจอกัน
นี้
นะครับถ้าเจอกันยังพอตัดกันได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าเจอกับต่างชาตินะ
คนขึ้นนำหน้าโอ้แล้วไปเร็วมาก แบบไม่ให้อาคิวตั้งตัว
พี่จันเผลอๆเนี่ยไทยน่าจะไปชิงกันเองฮะดูทรงแล้ว
เร็วจัดอย่างนี้ระเบิดสักลูกน่าจะแจ่มอยู่แต่ว่าเจ็บหนักจัดแล้วโอ้โหด้านขวามีเทคลอนจำต้องระวังครับกับมุมนี้เปิดคายาชิงออกไปด้านข้างก่อนครับเดี๋ยวรอดูก่อนว่ามีเอคนอื่นไหมน้องปุณจะเอาระเบิด
<laughs> นะครับ ไทยน่าจะได้ชิงกันเองครับรายการนี้
ปาสักลูกไหมเอาไปเปิดไล่โซนก่อน
ครับตอนนี้ 3-0 ครับ
เห็นแล้วนะครับ
จะได้สักราวหรือเปล่าครับผมนะสำหรับทางด้านของ RRQ ครับ
แล้ว ทัศยะหนีก่อนครับเปลี่ยน position ถือว่า ทำได้ดีครับสำหรับตัวของจัมครับแลกยากันไปคนละกล่องนะครับกับฝั่งตรงข้าม
ไปได้หรือเปล่า RQ อยากจะโซนพื้นที่เยอะเหมือนกันแต่ก็ดูจะลำบากครับเพราะว่าทาง
ฉันตอบแชทพี่โมงนะ
AA ก็ไม่ได้เล่นเกินครึ่งแมปเลย
ครับ
คือ Attack All Round การเงินดีกว่าชัดเจนเลยครับด้วยความที่ชนะมาต่อเนื่องเนาะต่อให้ราวสักครู่จะโดนตัดปืนไป 4กระบอกก็ตาม
ไม่ต้องรีบทุกคนครับ Attack All Round นะ คือดีกว่าทุกอย่างตอนนี้
นะครับผมแต่ว่าราวโบนัสต่อเนื่องการเงินดีกว่าทุกอย่างเลยครับผม
นะครับ
รอดูตรงนี้ครับเพราะว่าเลกิลอสนี่ใช้เกาะใช้หมวกเม็ดเดียวเข้าก็คือตายเลยนะ
3-0 แล้วด้วยครับ อีก2 win ขึ้น match point ครับ
ใช่ โอ้โหอันตรายมากเล่นเสี่ยง
ย้ำอีกครั้งนะทุกคนครับ RQ คาซูเนี่ย
RQ ก็ยังไงก็ต้องทำครับเพราะว่าถ้าไม่ฝืนสักแมตช์หนึ่งก็ไม่มีให้ลุ้น
แชมป์ของอินโดนีเซีย นะครับแชมป์ของอินโดนีเซียนะ
เอาแล้วจะเล่นยังไง
ในรายการนี้ที่คัดมานะครับ
AA ก็เล็งมาครับต่างคนต่างรออยู่ที่สติแล้วก็ใจล้วนๆ
โอ้โห เจอ Attack All Around เข้าไปครับผมนะ
พอไฟกันมาระเบิดลูกแรกครับโดนไปก่อนสำหรับเอเบ
ไปไม่เป็นเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วตัวเองมีโอไรออนด้วยจะรีบใช้เลยไหมแล้วโดนโซนมาครับตัว support กำลังจะ
แล้วปาดมาโอ้โหดูมุมของจัมครับเล่นฉลาดแล้ว dash มาฝั่งนี้แล้วโอ้โหยิงไม่โดนครับ
down ไหลมาต่อครับมีทัศยาขึ้นมาเปิดหัวได้แต่มีวาโดตามมาครบและเอเบตรงนี้โดนล้วงหลังจากนกปูนก็มาแล้วมีฟิกไปตัดนุกกี้เหลือ1คนตอนนี้เข้ามาครับเคโรโรคนเดียวแต่ว่ามีโอไลออน
แล้วฝั่งนี้ trade คือจากน้องปูนครับผมเอาเลยครับ Attack All Around เหลือ2คนครับแล้วเหลือ1 คนยังไง แต่ snipe นะครับ
น่าจะได้ลุ้นอยู่และเห็นมุมมาตรงนี้จะเปลี่ยนปืนก่อนไหมหรือว่าจะเล่น double snipe
1 คนที่เป็น snipe ครับผมนะเหมือนจะซ้ำก่อนครับเรกาลอสฝั่งนี้ แล้วกระตุกนิดนึง
ลากมาตรงนี้เก็บซ้ำเลยก็ล็อตไปก่อนครับเหลือ
1-2 ครับ 1-2 ครับเคโรโรครับ
1-2 ครับวาโดกับดูสของ RQ และเคโรลากเข้ามา
แล้วโอไลออนมารอดยากครับผมวาลโด
โอไลออน1-2 ไหวแล้ว
เรียบร้อยว่าแต่เขาชุบว่ะคุณผู้ชม
ลงไปอีก 1เหลือ 1-2 เอาให้รู้ปันไป
เขาชุบอ่ะ
แล้วลากขึ้นมาจะยิงต่อโอ้โหเล่นปืน 1-3แล้วลากขึ้นมาได้คนด้วยสำหรับ
อู้รอดยากครับอย่างนี้โดนวง เอ้ยโอ
RQ ครับโอ้แต่ว่าฝืนสู้ก็แล้วบุ่มไม่ไหวครับ RQ ได้แท็ก1แต้ม
โอ้ ย อ่ะ1 คะแนนครับผมนะจาก RQ ฮะ
มาครับ แตกทางด้านของ RRQ ครับเปิดมาได้ในราวที่
อ่ะสวยสวยสวย
4นะ ผมใช้คำว่าตัวของจัมเอง
อ่ะอย่างน้อยมาก่อนนะ
มั่นใจเกินไปหน่อยครับกับการที่โถมเข้าไปใน
อย่างน้อยมานะครับผมนะ 1คะแนนครับผมนะ
นั้นก็คือ
ให้เขาได้ไว้ลายแบบทีมแชมป์หน่อยนะครับ
ยังไม่มีข้อมูลตรงนั้นด้วยแล้วเพื่อนตาม trade ไม่ได้ทันด้วยครับเพราะว่าตัวเองเป็นทัศยะด้วย
แพ้ 6-0-2 เกมเนี่ย
คือทัศยะแล้วพุ่งเข้าไปในแล้วเพื่อนไม่ทันอ่ะ
มันจะแย่นะครับ
ยังไงก็ตายแน่นอนถ้าเขา cross กันแล้วในมุมเมื่อกี้คือ
ครับ
cross กันแล้วผมว่าการจะหาทำของจัมสวยแล้วในช็อตเมื่อกี้นะครับคือยิง
อ่ะเดี๋ยวต้องดูครับ
low แล้วแหละฝั่งตรงข้ามมันเลือดมันต่ำแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้
ต้องการยิงแค่ประมาณเม็ด 2เม็ดประมาณเนี้ย
จังหวะที่จำแดชเข้าไปอ่ะ
ถ้าเปิดได้มันก็เป็นของดีแต่กระโดดไปเมื่อสักครู่เพื่อนเขาตีขนาบข้างมาอยู่ข้างๆเลย
เหมือนเขามี 2 คนครับไปยิงตัวที่มันไม่ใช่ตัวนั้นน่ะ ก็เลยไม่ตายนะครับ
ปั๊บเขาให้เรียบร้อย
ก็เลยโดนก่อน แต่ถือว่าจังหวะล้วงถือว่าทำได้ดีนะครับถ้ายิงโดนตัวที่มันถูก
เจอแบบ ลงล็อกเหลี่ยม RQ พอดีเลย
ใช่ครับผม
นะ ยังไงก็ล่วง
แบบเสร็จสับ
นะครับเพราะเจ็บแล้วไง
พร้อมรอเสิร์ฟ
เอาครับมาในราวที่5ตรงนี้ครับ ความกดดันยังอยู่ที่ RQ อยู่นะครับผมเพราะว่าเสียตัวของแมปแรกไปแล้วนะแล้วก็สกอร์ที่เกิดขึ้นมา
วาลโดครับโดนครับ
ในเกม ที่2ตรงนี้ก็ยังโดนนำอยู่นะครับ2ราวเพื่อตีเสมอครับ
น่าจะเบาดูนะไม่น่าใช่โดนะเบาดูนะฮะ
มาแบบนี้ยังประมาทไม่ได้ครับทำให้รูปเกมของ
แต่ชื่อเท่นะทุกคนชอบอ่ะ
Attack All Round โดนเล่นช้าไปเลยทันที
อยากเลยกันล็อตอะไรเงี้ยนะครับ
ต้องกู้คืนในราวนี้ครับ
เท่มากเลยอ่ะ
จะไปยังไงครับตอนนี้ดันหน้าหาข้อมูลก่อนครับสำหรับ
อัศวินโต๊ะกลมเลยกันล็อตครับ
ทาง ทั้งสองทีม แต่ดูแล้วในโซนของ RQ จะเห็นตำแหน่งของ AA เยอะกว่าด้วย
โอ้ยมีแฟตฟีดไปครับผมนะเอเบครับ
การตามมา แล้วเปิดจัมมาตรงนี้เหมือนจะได้เคโรด้วยยิงขามาเม็ดหนึ่ง
แล้วยิงกิโลเฮ้ยการยิงนี่ยอด
ได้ซื้อเวลาอยู่แต่จะรู้ไหมว่ามีคนมาครับตรงกลางฮอตอนนี้มาแล้วครับไม่ใช่แค่ 1ครับมาถึง 3ครับเป็นน้องปูนขึ้นมาคนแรกและขึ้นมาล้วงครับโอแต่กำระเบิดครับในกระล็อกเล่นช้าเกินไปแล้วล่วงไปตรงนี้โอ้โหแต่ว่าได้สวนอยู่เหมือนกันครับไหวพริบยังดีล้มลงไปถึง2 คนครับสำหรับปูนและโฟกี้
ใช้ได้นะทุกคน นะครับ การยิงถือว่าใช้ได้นะทุกคนครับสำหรับทางด้านของอินโดนีเซียนะ แล้วแอคแท็กอเราจะล้วงฝั่งนี้ปืนพกครับผมนะยิงไปก่อนโดนหัวครับแล้วฝั่งนี้จะสวนโอ้โหแล้วโดนเลการอสกับทางด้านของเอเบยิงเอา น็อกครับผมแอคแท็กอราวครับ
ไหลมาต่อเหลือแค่เคโรกับจำครับพยายามจะฝืนขึ้นไปเล่นครับ
เอาละครับเหมือนมีหือมีอือครับผมนะ RQ ครับ
ไม่ใช่ว่าปืนไม่สู้จริงๆครับถ้าเป็นปืนอื่นน้องปูนอาจจะเปิดน็อกไปได้แล้ว
โอ้เอาละครับ
แต่ด้วยความเป็น pistol ครับ
แล้วฝั่งนี้กระโดดมาแล้วเราได้เปิดก่อนแล้วเคโรโลครับผมฝั่งนั้นยังไงเฮ้ยไม่ใช่ครับผมนะเป็นจัมครับ
จำครับลงมาได้แข็งอยู่ครับแต่จำเองโดนแลกลงไปด้วยแล้วหมดตี้ครับสำหรับเอครับ
โอ้โห 3-2
RQ ตามมาเป็น 2-3
เฮ้ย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 
เอาแล้วครับ Attack All Round ครับ
เฮ้ย หยอกไม่ได้นะฮะ
มีอาการประมาทให้เห็นหรือเปล่าครับ
<laughs> หยอก RQ ไม่ได้ครับผมนะ
จะมีมาต่อเนื่อง นี้เนี่ย
ยิงไป 2แล้วครับ
ก็ไม่ใช่ว่ามันจะการันตี 100% นะครับผมฝั่งตรงข้ามก็ถือว่ายังใจร่มอยู่ครับไล่ขึ้นมาเป็น2-3
เดี๋ยวต้องดูครับว่าจะได้มีเกม 3 หรือเปล่าครับถ้าเกิดว่า RQ เนี่ยชนะเกมนี้เราจะตัดสินเกมที่3นะครับ
ก็น้องปูนยังคงเน้นไป ใช้ปืน
แต่คิดว่าคงไม่นะ
อยู่นะครับยังคงมั่นใจว่า
ครับอาจจะต้องรออีกสักราว2 ราวเพราะว่าเมื่อกี้ปืนเราไม่ได้ดีนะครับปืนเราไม่ดีเลยนะ
ใช้ปืนกระบอก สามารถทำ damage แล้วปิด damage ตรงข้ามได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนั่นเองนะครับผม
จังหวะเปิดเปิดสวยแล้วครับแต่ปืนที่เปิด
เน้นไปที่ option ไปก่อน นะแต่เมื่อกี้เห็นแล้วว่า
มันเป็นปืนที่มันแบบยิงน็อกเลยไม่ได้ไง
บางทีอะ เรื่องของปืนอะมันก็มีผลเยอะเหมือนกันนะเมื่อกี้ที่โดนตัว
ก็เลยคิดว่า อีกสักราว 2 ราวครับเดี๋ยวรอนะ
damage ปิดไม่ลง
รอให้การเงินอะไรมันเริ่มดีขึ้นกว่านี้ครับ
RQ ครับศักดิ์ศรีมันค้ำคอครับเป็นดีกรีถึงแชมป์อินโดจะมาแพ้ง่ายๆก็กระไรอยู่แล้วเปิดตรงนี้ครับโอ้โหเอเบครับเปิดหัวโฟกี้เข้ามาโอ้นายยิงลงไปก่อนแล้วจำตามมาล้วงแต่ว่าปืนมันเกินเลงกันล็อกไงมือสไนมีลูกซองโทก้อนครับเซอร์ไพรส์ไป1ดอกแล้วมาตรงนี้ก็เหลือ3-4สำหรับ
แล้วยังไงครับผมนะยิงฝั่งนี้เอาหูเอบีน็อกโฟกี้ครับ มือสไลด์เขาก็เอาเหมือนกันแล้วฝั่งนี้เลยกระล็อตเปิดมาเฮ้ย 3-3 ป่ะน่ะ เฮ้ย
RQ ครับพยายามจะขึ้นเร็วด้วยสำหรับในรอบนี้
3-3 หรือเปล่าครับผมนะฝั่งนี้ RQ ครับโอ้แล้วเคโรโรโดนระเบิดไปเกือบตายครับ
เปลี่ยน tempo ตัวเองแล้วครับแอคของเรานี้ครับผมบอกเลยว่าจะต้องดึงกลับ
มีแฟดฟีดอีกลูกแล้วระเบิดอีกลูกหนึ่งแหม option แกเยอะเหลือเกินครับ
ใจเกมตาม ที่
เอาครับแบบนี้ไม่ค่อยดีนะคุณต้าถ้าเกิดไวจัดๆโอ้โห
ใช่ครับ
เฮ้ย
RQ บอกเลยว่ามีทีม
โอ้แล้วเขาดันมา 3 คนจะลุมเคโรโรเคโรโรเปิดไป 1 ครับคุณผู้ชมฝั่งนี้เคโรโร
บ้างครับเดาอะไรไม่ถูกครับนึกจะมาก็มานึกจะไปก็ไปครับเลยแล้วมาจริงๆแล้วมาสวนหนึ่งเก็บล้วงเคโลโลโอ้โหนี่คือล็อกมาจากบ้าน
ไม่ไหวครับโดนดูดครับ โอ้โห
ดูสบอกเก็บกดมานานครับเอามาก่อน1ตัว
เอาแล้วเอเบคนเดียว
เรา 1-1 ครับกับโฟกี้ครับผมนะฝั่งนี้ไม่ 1-1 เลยครับมีเพื่อนมาช่วยครับออโดแล้วฝั่งนี้ปาด
แล้วเพื่อนเข้ามาแล้วครับ
โอ้แล้วยิงลูกซองครับแล้วตีเสมอ
ไปเป็นเอเบแล้วปิดไปเลย 3-3 ครับ
3-3 ครับจาก RQ เคียวซู
เอาแล้ว 3-3 เท่านะท่านผู้ชม
เฮ้ยเฮ้ย
ผมว่าต้องจำใจตัวเองอาจจะเล่นช้า
เอาละครับ จากที่สู้ไม่ได้เหมือนจะสู้ได้สักนิดนึงแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ว่าหนึ่งเลยอ่ะ
แต่ราวนี้พี่ตันคิดว่า Attack All Around น่าจะมีเงินพอที่จะซื้อแล้ว
คือ 2 ราวแล้วนะที่น้องปูนใช้ตัวของ
นะครับเดี๋ยวต้องดูครับว่าจะซื้ออะไรได้มากแค่ไหนแต่ option เนี่ยอาจจะมีไม่พอ
ปืนพก แล้ว damage ในการที่จะปิด ปิดไม่ได้นะครับมาในราวที่ RQ น่าจะเล่นเหมือนเดิมตัวเองอาจจะมีสิทธิ์ได้มากขึ้น
นะครับเงินไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะอย่างทางด้านของน้องปูนเนี่ยนะครับ ยังไม่ได้คิวทุกคนครับเพราะฉะนั้นก็
เพราะหนึ่งเลยเนี่ยบางทีจำเหมือนจะเข้าไปคนเดียวแล้วน้องปูนเองจะต้องเป็นตัวตามหรืออะไรก็แล้วแต่ฟุกกี้อะไรเงี้ยปืนมันไม่ค่อยสู้สักเท่าไหร่
อาจจะซื้อได้แบบไม่ full เนาะ นะครับ
ใช่
พอปืนมันเริ่ม
เดี๋ยวต้องดูครับทุกคนครับ 3-3 ครับตอนนี้
ไม่พอปุ๊บเนี่ย ผมว่าราวเนี่ยมีโอกาสในการที่จะได้ลุ้นอ
ยังแอบดูลุ้นอยู่เหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะได้ลูกซองครับสำหรับทาง Attack All Round ค่อนข้างอึดอัดเลยในขณะที่ RQ คือ full ลูกซองมาหมด
โอ้สัญญาณเขากระตุกว่ะทุกคน
และว่าปืนตอนนี้เนี่ยค่อนข้างเสียเปรียบนะสำหรับตัวของ Attack All Round ครับคือเจอโทก้อนไปมันไม่ไหวไง
ใช่ครับผม คือปืนที่โอ้โหเราก็ได้เห็นแล้วนะเรื่องของการพลิกเกมลูกซองแบบยิง burst damage 3 นัดโอ้แต่นี่ครับโฟกี้โดน
โฟกี้โดนเปิดครับ
เปิดคนแรกด้วยแล้วเป็นตัวเปิดจริงๆของ AA ครับได้ข้อมูลแลกกับเลือดตัวเอง แล้วไปเลยครับโอ้ทางฝั่งของ RQ ดูเหมือนจะมี snipe สัก4คนด้วยแล้วคนละ
โอ้โห Attack ของเรานี่โลไป2 คนเลยนะครับ
เม็ดอะกล้านึกภาพดู
ใช่ครับคือ
ดาวง่ายอะ
แต่เดี๋ยวต้องดูครับว่า Attack ของเราจะแก้เกมยังไงฮะตอนนี้โอ้แล้วโดนล็อกขาดครับผมน้องปูนตรงนี้โอ้โหรอดยากเลยครับ
ผมว่าตอนนี้คนเห็นนะ RQ โมเมนตัมในเกมมันกลับมา จากการที่ชนะมา ด้วยครับ แล้วก็กลายเป็นว่าจาก
จังหวะ timing สับปืนพอดีครับเอเบ
ตั้งรับ ไป ไปแล้วนะ
ใช่
สำหรับ RQ
แล้วเล่นกับล็อตเปิดน้องปูนได้โอ้โหน้องปูนโดนอีกแล้วครับ
นี่แหละครับผม control การเล่นในบ้านครับ นึกจะมาก็มาครับแล้วลูกบ้าเขาเยอะแล้วเดาอะไรไม่ถูกครับนึกจะมาก็มาอย่างนี้แหละนะฮะไปครับโถมครับตามฝั่งของ
โอ้โห โอ
RQ ครับตอนนี้เห้ลือเคโรคนเดียวอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ได้หยุด
ชิปหายนะครับ 1-4รอดยากมากครับ
เยอะสักเท่าไหร่ครับเพราะ RQ เขาโถมเข้ามาลูกซองคนละกระบอกแล้วนำ
โอ้โห แซง 4ลาวลวดเลยครับ
อยู่
4 ราวรวดจาก RQ ครับจะเป็นการพลิกกลับมาทีเดียวแล้ว6ราวรวดเลยหรือเปล่า
เอาละครับผม ไปหัวเราะเขาไว้เยอะด้วยครับ RQ ฮะ
อาจจะเสมอด้วยหรือเปล่าต้องรอดูครับ
แชมป์เลยครับของอินโดนีเซียครับ
สำหรับทางอินโดนีเซียตอนนี้
เอาละครับเริ่มไม่ตลกแล้วครับคุณผู้ชม
ใจ เขาเนี่ยกำลังใจเขาก็ไม่ได้ท้อขนาดนั้น
นะครับ
พอได้เกมขึ้นมาสัก2เกมติด3เกมติด เขาเริ่มจะชิงความได้เปรียบกลับมาครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาวุธแล้วก็จำนวนเงินที่คว้ามาในแต่ละรอบ
ครับ เดี๋ยวต้องดูว่า Attack All Around จะกลับมาได้หรือเปล่านะครับ
ตอนนี้ All Round ต้องไปบีบพื้นที่แล้วเข้าไปชิดตัวของ RQ ให้ได้มาก
option ตอนนี้น่าจะไม่มีนะแต่ปืนน่าจะพอๆกันนะครับ
ชิดในที่นี้ผมหมายถึงแบบเผชิญหน้ากันเลยนะเพราะว่าหลายๆตาที่ชิดเข้าไปปุ๊บเนี่ย
ปืนน่าจะไม่ต่างกันเยอะทุกคน
ปืนเสียเปรียบเขามีลูกซอง
นะครับแต่ option ในพวก ice wall อะไรเงี้ย
ใช่
ฝั่ง Attack All Around อาจจะเป็นรองนะ
โทก้อนด้วยเนี่ย
อุ้ย
มันไม่ไหวครับ
ครับฝั่งระเบิดอะไรเงี้ยอาจจะซื้อนะครับได้ไม่เต็มที่
การประชิดในที่นี้คืออยู่ในระยะกลางที่ทนายฝั่งตรงข้ามหาตัด damage ค่อนข้างยาก
โอ้แล้ว RQ เขาใช้วิธีแยก 1-3 ทุกคนครับแล้วกดโอไลออนมาฝั่งนี้น้องจำต้องถอยมาก่อนครับผมโอไลออนมันยิงไม่ได้ครับแล้วเหมือนจะลึกไปหรือเปล่าเอเบต้องถอนออกมาก่อนครับแล้วหูน้องปูนโดนรัวๆเลยครับ
แล้วตอนนี้คือไปเล่นระยะไกลมากก็ไม่ได้ด้วยเพราะว่า RQ มี snipe 4คน ก่อนเข้าเขาจะเปิด snipe 1เม็ดก่อนแล้วค่อย ถอยครับ รอให้เจ็บครับแล้วพอเจ็บจึงโถมครับไม่ให้เวลาในการพันยาแล้วเข้าไปเลยไปยอมแลกด้วยนะเอเบไปลงน้ำปุ่นมาโดนอีกหนึ่งเกมครับผมตอนนี้เหลือ 3คนจะจากออราวโอ้แต่ว่าเลกาลอสเองแฟกฟิกเปิดข้างๆโดนเพื่อนนะเพื่อนเลยน็อกไปด้วยเลย
แล้วฝั่งนี้โดนยิงหลังปูนโอ้โหน้องปูนโดนรัวๆเลยครับวันนี้ โอ้แล้วได้เปรียบเลยครับ 3-4ครับ สวยเคโลโล
อ้าวแล้วน็อกไป2
เอาเค
อ้าว
อย่างนี้ไม่แน่นะ
โลโลน็อก 2 ครับ
มีสิทธิ์พลิกเหมือนกันครับเลกาลอสทำอะไรลงไปแล้วตามมาตรงนี้จำตามมาเก็บก่อนเขาเปิดไอรอนซื้อเวลาก็สำหรับเอเบลากมาต่อตรงนี้ก็พยายามจะฝืนเล่นอยู่แล้วรูดขึ้นมาระวังจะล้มโอ้แต่ว่าแลกตรงนี้กับทางดุสไปได้แล้วเจอโลไปตามมาชาร์จยิงชาร์จแล้วยิงเหลืออีกนิดหนึ่ง
จำเอาหน่อยจำ โอ้โหแล้วเขาเทรดได้จากดูนครับแต่เรามีเคโลโล เรามีเคโลโลครับ โอ้
ครับน็อกดาวน์ครับตีเสมอขึ้นมา 4-4 Attack All Round
โห MVP เคโลโลไหมเกมเนี้ย
เอาแล้วครับได้ของได้โผล่กันบ้างครับสำหรับจากออราวครับหลังจากที่โดนไป4ราวรวดตรงนี้ครับตีกลับมาได้เป็น 4-4 ครับ
นะครับ เคโลโลไหม เคโลโลเปิด 2น็อกทุกคนครับแล้วตามมายิงอีกครับ
มาใน ก่อนที่จะเสียรูปแบบหรือว่ากระแสเกมไปนะครับสำหรับตัว
โอ้โห
ใช่
ของ Attack All Round
เอาเลยครับลูกเกมน่าจะคงที่แล้วทุกคนครับ4-4
เอาครับ
นะครับ
แต่ว่า
ทุกสิ่งทุกอย่างน่าจะไม่ต่างกันเยอะแล้วครับ
มันยังคงเข้าแกม สำหรับ RQ ขึ้นหนึ่งเลยอ่ะพอมันมาต่อ
อยู่ที่ว่าใครจะนิ่งกว่ากันทุกคน
เขายังมีตังค์ในการที่จะสู้อยู่
เขาว่ากดดันแน่นอนเพราะเขาเสียเกมหนึ่งให้เราแล้วนะครับ
พอมีบักกี้ตัว option มันยังคงเหมือนเดิมครับ
เราน่าจะเหมือนเดิมนะทุกคนนะสำหรับ Attack All Around ครับ
ทำให้ออราเขายังคงเรื่องของตัวระยะประชิดอยู่สังเกตเห็นเลยเนาะ
เล่นให้แบบเดิมนะน่าจะปิดเกมได้ครับ
จริงคือพอ first shot มันมาปุ๊บเนี่ยมันชิดตัวได้อะ
โอ้ต้องชมครับเคโลโลเลยครับเมื่อสักครู่แล้วจำโดนแฟดฟิมีปาระเบิดมาแล้วเอเบกดโอเลออนมาก่อนโอ้โหถ้ากดช้ากว่านี้โดนครับ
ลูกซองมันได้เปรียบกว่า SMG นิดนึง ด้วยความที่ว่า first shot มันไม่พลาดเลยลูกซองทั้งหมด เพราะว่ามันชุดเดียวคือมัน
เขาใช้วิธีดันเร็ว 3 คนนะครับณตอนนี้นะ
รีด damage ต่างกันเยอะเลย
ระยะเวลาด้วยนะระยะเวลาการทำ damage
แล้วแฟดฟีดโดนเพื่อนหรือเปล่าครับ
ฉับไวแต่ว่าตอนนี้
อันนี้คือในมุมของคำว่าไม่พลาดนะถ้ายิงไม่พลาดถ้ายิงพลาดปุ๊บอะเขาได้เปรียบมันจะกลายเป็น SMG ทันทีเลย
นะครับต้องดูครับ Attack All Around ครับ
ช็อตเดียวคุณต้าแต่ว่าตอนนี้นะคือ AA พยายามจะไม่ไปเร่งตามเกมของ RQ นะครับ
คือเขาดันเร็วทุกคนตอนนี้เขาใช้ 3คนดันสู้อ่ะ
ดูจาก RQ ตอนนี้ยึดโซนด้านบนเยอะมาก พยายามจะบีบครับบีบไปเรื่อยๆเพื่อที่จะมีพื้นที่ในการเซตระเบิดด้วยโอ้แต่
3-1 3-2 ยังไงก็ได้เปรียบอยู่แล้วครับ
AA ก็มีมุมครับไม่ได้เสียมาก
โอ้แต่น่ากลัวนะทุกคนนะถ้าเขาเซตเกมแบบนี้ตั้งแต่ต้นอ่ะน่ากลัวทุกคน
ตอนนี้ปัญหาคือตัวหน้าของแท็กออราวครับไม่ว่าจะเป็นโฟกี้และ ทางของน้องปุ่นด้วยจะขึ้นไปเล่นด้านหน้ายังไงครับเพราะว่าทาง RQ เขามา 3 มา4โยกกันเร็วมากเอาแต่ว่าลื
นะครับเพราะว่าเหมือน Attack All Around ก็รับไม่ค่อยได้นะครับจากที่เห็นนะ เราจำมายิงฟรีฝั่งนี้เอาครับผมดูดเจ็บเลยครับ
มดูจัมโอ้โหจัมขึ้นมาล้วง
แล้วฝั่งนี้โอ้โหโดนดูดปาดเพราะว่ามีคนมาข้างหลังครับต้องระแวงปากไอ้วอลครับ
RQ ตามมายิงได้ครับโอ้โหแต่ว่าเอเจ็บหนักมากล่วงลงไปก่อนโดยดุสครับตัว cover เข้ามาไล่มาต่อตอนนี้เป็นน้องปุ่นครับ EDQ ใบเล็งเอก่อนยิง
โอ้เหมือนมีล้วงหลังจากเลกันล็อตมาครับผมนะมีใบมาก่อนครับ
แล้วปาไปตรงนี้เลกาลอสโดนใบมาแล้วเลกาลอสบอกอะไรก็หยุดไม่ได้โดนใบก็ขึ้นมาสู้แต่ไม่เห็นหลังเลยโอ้ไม่เช็คเลยครับผมเลือดมันร้อนเกินไปรีบมาตรงนี้สำหรับ AA ครับยังไปต่อเนื่องแล้ววาดูจาก
ฝั่งนี้ยังไงแล้วดูดน็อกโฟกี้เอาเลยกันล็อตไม่เห็นน้องปูนครับ <laughs> วิ่งเลยปูนก็เฉยเลยครับ
RQ ครับขึ้นไปล้วงเก็บโฟกี้ไป
โอ้แต่ 3-2ครับแต่เรามีเคโลโลทุกคน
เอาครับ RQ ครับ
เรามีมหาเทพเคโลโลครับ
แผน Stick Together ครับ รวมกันเราอยู่ครับแยกหมู่ก็ตายทีละคนแหละครับผมมาสู้กับตัวของ Attack All Around ครับ
เคโลโลเกือบโดนครับ โอ้แล้ววงไม่ดีเลย ว่ะ
งานเข้าแล้วน้องปุ่นลืมเช็คหรือเปล่าน้องปุ่นเช็คได้แต่ว่าดูสแมนกว่าเปิดหัวเข้ามาน็อกดาวน์ครับตอนนี้เหลือทางเคโรโรคนเดียว 1-3
โอ้โห น้องปูนครับ โอ้โหดูด
ยิงโดดด้วยในจังหวะกระโดดเข้ามาตรงนี้ครับ
อุ้ย
นี่ไง
อุ้ย อะไรวะเนี่ย
เหลือเชื่อท่านผู้ชมเอาแล้ว one on one ตรงนี้เขามีโอไรออนด้วยและโอไรออนหนีมาก่อนระยะใกล้ๆตรงนี้ฝั่งตรงข้ามมีลูกซองครับ
เชี่ย กระโดดยิง โอ้โห
จริงหรือเปล่านิดเดียว
โอ้แล้ว1-1 ครับทุกคน
อย่าบอกนะว่า
ต้องหาเหลี่ยม
1-1
เอ้ยจะโดดยิงเหรอโอ้
เคโลโลครับ MVP ไหมเคโล
เอาจริงเหรอเอาจริงเหรอ
โอ้โหเคโลโล
โลครับ
ขึ้น match point เลยครับผมสไนเก็บ3ครับ
เชี่ย โคตรเก่ง
เหลือเชื่อช็อตนี้ กระโดดยิงเป็นว่าเล่นท่านผู้ชม
โคตรเก่ง
ศพแรกผ่านไปศพ 2ศพ 3ค่อยๆผ่านไป
กระโดดยิงนะ
เอาแล้ว
โอ้โหแล้วเรียกโมเมนตัมเกมกลับมาได้ดีมากกับจังหวะนี้
เฮ้ย โอ้ลบพาเพื่อนครับเมื่อกี้นะตั้งแต่ราวที่ 4 แล้วนะครับทุกคน
ลัส กลับมา นี้ครับ
ไม่มีใคร
ราวที่เสมอ 4-4 ทุกคนครับเคโลโลเอาให้นะ
แต่เป็นไปได้
โอ้สุดมากสุดปอกเลยอะ
ใช่ไฮไลท์เลยวงไว้เลยวงไว้เลย
โอ้โห
ช็อตเมื่อกี้คือสุดปอกเลยท่านผู้ชม
เพื่อนหลุดแบบนิดนึงทุกคนอาจจะมีจังหวะที่แบบทำให้แบบ
ยิงไม่พลาด
ใช่แล้วกลับมาที่ match point ด้วยของทาง Attack All Around รวมไปถึงด่านนี้นะเกมแลบที่ RQ เนี่ยได้แต้มขึ้นนำ
สมาธิหลุดนะฮะแต่เคโลโล ไม่หลุดครับ โอ้โห
Attack All Around ไป
ขึ้น match point ก่อนเลยครับมีโอกาสที่จะดิวครับหรือว่าจะจบที่ 2-0 ตรงนี้เลยนะครับ
อยู่ที่ว่าจะแก้ได้อีกหนึ่งครั้งไหมครับสำหรับทีม Attack All Around เพื่อเข้ารอบต่อไปครับ
อยู่ที่ Attack All Around เลยครับจะปิดได้หรือเปล่าทุกคนแล้วตรงนี้น็อกก่อนเลยครับผมวอลดูครับเอาเลยครับ Attack All Around ต้อ
stun หรือเปล่า stun หรือเปล่า
เอ๊ะ
งเข้าแล้วครับ
ผมบอกเลยเจอช็อตลาวเมื่อสักครู่เข้าไปมีอยู่นะที่จะมึนๆอ่ะ
โอ้โห
RQ เมาหมัดนะผมว่าน่าจะเมาหมัดด้วยคุณต้า
เคโลโลครับ
โอ้เจอ1 คัด3ไปผมบอกเลย
ส่งมา
โอ้แล้วไม่ดีครับผมบอกเลยครับมุมของ
ว่าต้องมี aftershock กันบ้างบางคน
RQ ไม่ดีเลยครับ
มาดูแบบแอบ
อยู่ด้วยกัน4 คนแล้วโดนดักอย่างนี้แล้วระเบิดไปลูกนึงฝั่งนี้อ้าวโดนด้วยครับ
หล่นลงไปเมื่อกี้สะดุ้งเล็กน้อยแล้วระเบิดสวนไปแล้วปูนปาไปแล้วเจ็บมากตอนนี้อาจจะคนเดียวน่าจะจบเกมนี้ให้กับ
แล้วป้าโฟกี้เปิดสวยงามครับ
EA ได้เลย
อย่างนี้เป็นชัยชนะของ
ไหลลงมาครับเอเบโดนเก็บไปก่อนหนึ่งครับโอ้โหมานิ่มๆแล้วไหลต่อ 3คนเอาไงครับชาวแก๊ง
Attack All Round เลยหรือเปล่าครับผม แล้วเตรียมตัวครับระเบิดเซตมาแน่นอนระเบิดโยนไป
ไปไงดีแล้วระเบิดต่อเนื่องยิ่งไปเล่นนานพื้นที่ยิ่งโล่งให้กับ AA ครับระเบิดไปลูกเซฟง่ายตามแต่ว่าถ้าไหลตามเกมเขาแบบนี้ก็ต้องไปแลกแล้วพยายามจะฝืนครับเล่นเร็วสำหรับไอแท็กออราวตามมาต่อตรงนี้ในกรอสยิงตามคืนได้ครับแล้วสไนพยายามจะ
ติดไอ้บอลครับ แล้วมาฝั่งนี้น้องปูนกระโดดเข้ามายิงฟรีปูนก็น็อกสวยแล้วโดน trade โดยดูดครับแต่เราก็ยังมีคน trade ให้เลยกระล็อตน็อกอีกหนึ่งครับผม 2-2 ครับเอาเลยครับ
no scope กันมายิงกดเข้ามากดแล้วกดอีกไม่ฝืนเล่นสำหรับ AA แล้วเสี่ยงมากแบบนี้ที่จะพลาดครับแต่ว่าเกโรตามเก็บเอามาได้อยู่เหมือนกัน
ยังไง ลูดไปแล้วดูดน็อกได้อีกหนึ่งเอ้ยกระตุกอะไรเนี่ยเราเหลือเคโรโลอีกแล้วครับผมอย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าเคโรโล
โอบก่อนครับเลือกที่จะเดินเพื่อนกลับมาก่อนครับอย่างน้อยคูณ3 อุ่นใจกว่าเยอะครับ
โอ้แล้วเคโรโลชุบเพื่อนอย่างนี้จบแน่นอนครับ
ฝั่งตรงข้ามเหลือตัวของบอลโดคนเดียวครับผม
โอ้ 3-1ครับผมนะเคโรโล the แบกจัดเลยครับ
ขออภัยด้วยครับเหลือตัวของเซฟิโรสคนเดียวแล้วเรียบ
โอ้โห
โอ้โห
เข้ารอบเลยกันชนะไป 2-0
MVP ไม่ไปไหนครับเคโรโลแน่นอน
โอ้โห
ไม่ผิดคาดแต่อย่างใดครับผมในราว
ครับ เชี่ยโคตรเก่ง
in game เนี่ยอาจจะมีเชื่อดเฉือนกันบ้างบางเกมในการที่จะมาสู่ราวต่อเนื่องนี้ครับ
โอ้โห เพื่อนหลุดแบบนิดหนึ่งด้วยครับแต่เคโรโลไม่หลุดด้วยครับ โอ้โห 6-0 กับ 6-4 ครับผมนะ Attack All Round ครับผมนะชนะ 2-0 เกมเลยครับ โอ้เอาเรื่องฮะ บูย่าไปเลยครับ